ผม
สวัสดีค่ะ
จ้าเป็นไงบ้างเอ่ยวันนี้โฟนอินแต่กี่โมงครับ
ตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
โอ้โหไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเลย
ไม่ไม่ค่ะ สนุกค่ะ
ยังไงก็ถือว่าพี่เป็นกำลังใจให้อีกแรงหนึ่งแล้วกันนะ
ขอบคุณค่ะพี่บิ๊ก
อ่ะนะครับให้น้องเอมทักทายชาวอุดรนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ ชาวอุดรนะคะ เอมเองค่ะ สาธิดา เอ เอฟ สิบเอ็ดค่ะ
ถ้าเกิดใครได้ติดตามน้องเอมตั้งแต่บ้าน เอ เอฟ ก็ก็ต้องเรียกได้เลยว่า พี่เป็นคนหนึ่งนะที่แอบให้กำลังใจอยู่
อ๋อขอบคุณค่ะ
นะครับอ่ะนะครับก่อนหน้าที่เราจะไปพูดคุยกันให้น้องเอมฝากไปถึงน้องๆรุ่นต่อไปแล้วกันที่อยากจะเป็นศิลปินเป็นนักร้องเหมือนเรานะครับต้องเตรียมตัวอะไรมั่งยังไงอะไรยังไงมั่งครับ
ก็จะบอกเลยว่า เอ เอฟ สิบสอง มีแน่นอนนะคะ ก็ถ้าจะให้ฝากถึงน้องๆที่ฟังก็อยากจะบอกว่าความฝันเรามันมันไม่ง่ายกว่าเอ็มจะมาถึงจุดนี้เนาะก็อยากให้ทุกคนตั้งใจแล้วก็อย่าท้อง่ายๆ
ครับ
เพราะว่าเอมเองก็เคยท้อหลายครั้งค่ะพี่กว่าจะมาถึงวันนี้ก็ถ้าถ้าเอมท้อในวันนั้นก็คงไม่ได้มาเป็นเอม เอ เอฟ วันนี้ก็อยากให้ทุกคนตั้งใจขยันแล้วถ้าเราเก่งเนี่ยโอกาสมาเราก็จะได้พร้อมค่ะ
อืมนะครับแน่นอนเลยนะครับสำหรับในส่วนของสาวสวยจากบ้าน เอ เอฟ คนนี้นะครับตอนนี้มีซิงเกิลแล้วน้องเอม
แล้วค่ะ
ครับผมซิงเกิลที่ชื่อว่า
ชื่อว่าเพลงเปิดใจไม่เปิดตัวค่ะเพิ่งปล่อยไปค่ะ
เปิดใจไม่เปิดเปิดเปิดใจไม่เปิดตัว
เปิดใจก่อนค่ะพี่เปิดใจไม่เปิดตัวค่ะ
เอออะไรยังไงครับเพลงนี้เนื้อหาของเพลง
เป็นเพลงแนวป๊อป อาร์ แอนด์ บี ค่ะพี่ก็จริงๆแล้วเพลงเนี้ยค่ะมันก็จะเป็นแนวสนุกสนุกขี้เล่นแบบกวนๆคือก็ตามสไตล์เราเนาะเราก็เป็นคนขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนเนื้อหาเพลงก็จะเป็นเหมือนเราหยอกล้อกันว่าแบบเออเราชอบเธอเธอก็ชอบรู้กันแหละว่าชอบกันแต่ว่าขอเวลาหน่อยก็อาจจะเป็นแบบ เล่นตัวเบาๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืมนะครับเพลงนี้มีการทำงานนานมากน้อยแค่ไหนแค่ไหนครับแล้วอุปสรรคในการทำงาน
เพลงนี้จริงๆทำกับเอ็มร่วมทำพี่แม็กเป็นคนเป็นโปรดิวเซอร์ให้ค่ะพี่ก็
ครับ
ก็เลยร่วมทำตั้งแต่ในบ้านแล้วพี่แม็กก็เข้าไปในบ้านตั้งแต่ตอนที่เราอยู่เป็น เอ เอฟ อะนะคะอยู่ในบ้านแล้วก็คุยว่าแนวเพลงแบบไหนที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ แนวดนตรีแนวเนื้อหาของเพลงอย่างเงี้ยก็คุยกันแต่ในบ้านอยู่แล้วก็พวกเราก็ตั้งใจทำให้เพลงนี้ออกมาดีที่สุดแล้วก็ลงตัวที่สุดค่ะ
ครับผมนอกจากนั้นแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับร่วมงานกับพี่แม็กครับ
พี่แม็กใจดีมากพี่แม็กน่ารักมากค่ะพี่แม็กก็รับฟังความคิดเห็นของเอ็มว่าแบบเอ็มอยากได้เพลงแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ที่จริงแล้วว่าเพลงแรกเราจะเป็นแดนซ์เลยอยากจะแบบแดนซ์มันๆอะไรเงี้ยแต่พอคุยกับพี่แม็กแล้วก็ดูหลายๆอย่างก็เลยรู้สึกว่า
อืม
เพลงแรกน่าจะเป็นแนว medium ป๊อปธรรมดาแบบป๊อป
อืม
อาร์ แอนด์ บี แต่ว่าแนวแบบโยกตามได้อะไรเงี้ยค่ะไม่เร็วมากก่อนก็ให้เป็นเพลงฟังสบายๆก่อนค่ะ
แนวนี้เป็นเพลงที่เราถนัดเลยไหมครับ
ก็เออเป็นแนวที่เราชอบอยู่อะพี่แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราชอบแบบเพลงที่มันโยกได้มีจังหวะมี
อืม
groove ที่แบบเออโยกตามได้อะไรเงี้ยค่ะก็ชอบร้องชอบฟังแนวนี้อยู่แล้วก็เลยรู้สึกดีใจค่ะที่เพลงแรกออกมาเป็นแนวที่เราชอบค่ะ
แสดงว่าซิงเกิลต่อไปเนี่ยที่เราจะได้ติดตามน้องเอมเนี่ย
ค่ะ
น่าจะเป็นเพลงเร็วใช่ไหม
อืมก็อาจจะเป็นแดนซ์เลยต้องอันนี้ต้องติดตามค่ะ
เออ ต้องติดตามด้วยนะครับเออแล้วก็รวมไปถึง สำหรับอ่าซิงเกิลนี้เป็นซิงเกิลแรกของน้องเอมเลย
ใช่เป็นซิงเกิลแรกในชีวิตเลยค่ะพี่
ในชีวิตเลย ก่อนหน้านี้เราเคยมีความฝันไหมเฮ้ยเราจะต้องมีเพลงเป็นของตัวเองแล้วที่เปิดตามคลื่นวิทยุ
อุ้ยฝันมาตลอดว่าอยากมีเพลงของตัวเองอยากให้เพลงตัวเองอยู่ในชาร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็ฝันมาตลอดแต่ว่าแบบมันก็รู้สึกว่าความฝันมันยากมันยากหนูฝันมาตั้งหลายปีแล้วกว่าจะมาถึงทุกวันนี้ค่ะแต่ว่าคนเรามันต้องฝันอะเนาะเราก็ฝันตลอดว่าอยากให้เพลงเราเปิดในวิทยุอยากเปิดวิทยุในรถอยากเปิดวิทยุแล้วได้ยินเพลงตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ก็ความฝันก็เป็นจริงแล้วก็ดีใจมากค่ะ
อ่า อ่า วันนี้ความฝันเป็นจริงแล้ว เป็นไงบ้างครับแวบแรกเลยที่เราที่ปล่อยเพลงนี้ออกไปวันแรกเลยครับ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างแฟนคลับเป็นไงบ้าง
โอ้หนูอะโหลดคนแรกเลยอะหนู
<laughs> โหลดคนแรกเลยใช่ปะ
โหลด หนูรีบโหลดแล้วก็แบบฟังวนอยู่อย่างคือหนูคือมันกลายเป็นว่าเพลงนี้เราชอบด้วยเราเป็นเพลงที่เราชอบเลยอย่างเงี้ยก็ฟังฟังจนแบบฟังทั้งวันนะพี่เปิดอยู่ในห้องอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่เข้ามาก็ได้ยินแต่ฟังเพลงตัวเองอะไรเงี้ยก็แบบแม่คุณพ่อก็แซวแบบนี่ขี้เห่อนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ชอบเพราะว่าเหมือนเราได้ร่วมแต่งแรปในเพลงนี้ด้วยได้ร่วมทำด้วยมันก็สนุกค่ะพี่มันก็เลยกลายเป็นว่าแบบเออเพลงออกมาเราก็ดีใจภูมิใจด้วยที่เพลงแรกในชีวิตเราก็แบบเออเราชอบมันอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า นี่คือซิงเกิลแรกในชีวิตด้วย
ใช่
ก็ก็น่าจะเป็นความประทับใจของศิลปินเหมือนกันนะที่ที่เวลาเราได้ยินเสียงตัวเองได้ได้ได้ยินเสียงเราเราร้องเพลงในวิทยุอ่ะอ่า
ใช่พี่มันแบบ มันดีอ่ะมันตื่นเต้นดีค่ะ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เรื่องราว เอ็ม วี เพลงนี้ครับเป็นไงบ้างเอ่ย
เอ็ม วี เพลงนี้ก็เพิ่งได้ดูเอ็มก็เพิ่งได้ดูพร้อมแฟนๆเลยเมื่อวานนี้ในงานแถลงข่าว
ครับ
เอ เอฟ สิบเอ็ด มันค้างค่ะพี่ก็
อืม
มันตื่นเต้นเนาะเห็นเห็นเราแบบเห็นหน้าเราอยู่บนจออย่างเงี้ยพี่ก็แบบดีใจที่แบบโอ้ยสุดท้ายเราก็มี
อืม ครับ
เอ็ม วี ที่เราเคยแบบติดตามรุ่นพี่ เอ เอฟ มาตลอดเลยพี่นัททิวพี่ซันนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อ่า
วันนี้เราก็มีเพลงของตัวเองแล้วยังได้มี เอ็ม วี อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจมากที่ แฟนๆร้องเพลงตามได้เลยค่ะพี่คือเมื่อวานเปิด เอ็ม วี ก็แบบ ทุกคนก็ร้องตามได้เลยอะไรเงี้ยก็แบบโหขอบคุณจริงๆค่ะ
แน่นอนนะครับ ได้ข่าวว่าน้องเอมนี่ติดตาม เอ เอฟ มาตั้งแต่ เอ เอฟ หนึ่งเลยใช่ไหม
แล้วก็มามาเล่น เอ็มวีเนี่ย
เป็นแฟนคลับเลยก็ได้ว่าได้
งาเชื่อว่า
เอ เอฟ หนึ่งก็โหวตแบบว่าคือหนูรู้สึกว่าแบบ
การร้องเพลง
เอ เอฟ เป็นรายการที่แบบ พิเศษมากๆเพราะว่าเข้าไปมันเปลี่ยนชีวิตเลยอะค่ะพี่คือเหมือนแบบเป็นจากเด็กผู้หญิงใครก็ไม่รู้เป็นเด็กหนูเป็นเด็กผู้หญิงธรรมดาคนนึงอะไรเงี้ยเข้าไปในบ้าน
อืม ครับ
เอ เอฟ มีครูมาสอนได้พัฒนาจนแบบมีคนที่รักเราเป็นที่ตัวเราเป็นจริงๆเนี่ยก็รู้สึกว่า เอ เอฟ เป็นรายการที่มหัศจรรย์แล้วก็เป็นรายการที่ไม่ว่าเราจะมีเงินแค่ไหนเราจะอยากเข้าแค่ไหนมันก็ไม่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีโอกาสอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแบบมันเจ๋งมากเลยรายการนี้ก็ฝันมาตลอดว่าอยากเข้ามาเป็นอยู่ในครอบครัว
ครับ
เอ เอฟ ค่ะ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน
โอ้โหถามว่าเปลี่ยนมันมันมันเหมือนก่อนเข้าไปมันไม่มีใครเราก็แค่เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีฝันนะคะพี่แต่พอเราเข้าไปอยู่ในบ้านมีคุณครูที่เก่งมากๆอะไรเงี้ยมาสอนแล้วก็มีแบบมีโอกาสอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าแบบออกมาเราก็เป็นที่รู้จักของมีแฟนคลับมีคนที่ชื่นชมเรามีคนติดตามเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีใจมากที่ให้โอกาสหนูอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าหนูก็
ครับ
ความฝันเราก็มีมานานแล้วเนาะแต่ว่ามันก็ไม่เคยเป็นจริงสักทีจนมารายการ เอ เอฟ นี่แหละที่แบบเรารู้สึกว่าแบบเออเราเราสำเร็จอีกก้าวหนึ่งแล้วนะอาจจะไม่ได้ว่าประสบความสำเร็จโด่งดังอะไรในวันนี้นะคะแต่มันเหมือนเป็นก้าวแรกแล้วมันก็ชื่นใจค่ะพี่
ครับ อืมอืมยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับน้องเอมด้วยนะครับสาวสวยจากบ้าน
ค่ะค่ะ
เอ เอฟ ของเรานะครับ วันนี้มีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วนะครับ ให้ฝากเรื่องของการดาวน์โหลดซิงเกิลอ่าเปิดใจไม่เปิดตัวหน่อยครับ
ค่ะก็ก่อนอื่นขอขอบคุณพี่บิ๊กก่อนนะคะที่ให้เอ็มได้มาโฟนอินให้กับชาวอุดรเนาะก็อยากเจอมากเลยจริงๆอยากจะไปมากเลย
ครับผม โอ้ อันอันอันนี้แค่เสียงยังหล่อขนาดนี้นะเอาตัวจริงยิ่งหล่อเออ
อ่าใช่อยาก ก็ฝากเพลงด้วยนะคะดาวน์โหลดกันได้ที่
<laughs> อ่า ครับ
true music dot com ค่ะแล้วก็สำหรับลูกค้าที่ใช้ระบบ True Move H นะคะก็อยากได้เพลงเอ็มเป็นเสียงรอสายก็สอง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 โทรออกโทรออกบอกชื่อเพลงค่ะ
ครับผมช่องทางการติดตามเหรอครับ
ติดตามนะคะ เอ็มมี Twitter ค่ะ เอ เอฟ สิบเอ็ด เข้าไป follow กันได้เลยนะคะก็จะมีข่าวสารอัปเดตของทั้งสิบสองคนเลยและเอ็มก็จะโพสต์รูปตลกๆอะไรอย่างนี้ไว้ใน Twitter นะคะแล้วก็ส่วน Instagram ก็เอมสาธิดาค่ะพี่ก็อย่าลืมติดตามกันนะแล้วก็สุดท้ายขอฝากนิดนึงแล้วกันว่านอกจากเพลงเอ็มแล้วก็จะมีเพลงเพื่อนๆอีกทั้งสิบเอ็ดเพลงปล่อยออกมาด้วยค่ะ
อย่างเช่นเพลง
เพลงของน้องจักรจันทร์ชื่อว่าเพลงกุ้มใจทำไมต้องสวยนะคะของน้ำชื่อว่าเพลงปากดีไม่มีที่ไปของพี่เมย์ชื่อว่าเพลง
ครับ
ขอให้ฉันได้ฟังเรื่องเศร้าของเธอค่ะก็ติดตามด้วยเพราะว่าเพราะทุกเพลงจริงๆ
อ่ะ
confirm เลยค่ะ
confirm เลยครับวันนี้ confirm เลยน้องน้องเอมครับมีมีตารางคอนเสิร์ตมาอุดรไหมครับ
confirm เลย หนูอยากไปมากเลยค่ะพี่ถ้ามีโอกาสหนูจะไปหาพี่ก่อนเลยนะคะที่
นี่
นะคะ
ที่กิฟแองเจิลนะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวมีโอกาสเจอกันฝากเพลงอีกรอบนึงครับก่อนที่เราจะล่ำลากันไปครับ
ได้เลยค่ะพี่บิ๊ก ขอขอบคุณพี่นะคะที่ให้โอกาสหนูแล้วก็ขอบคุณแฟนเพลงทุกๆคนนะคะอย่าลืมนะขอเพลงหนูเข้ามาเยอะๆนะคะเพราะว่าเพลงเพราะมากจริงๆนะคะ
ครับผม
โปรโมทเพลงตัวเองเต็มที่เพลงเพราะนะคะอย่าลืมติดตาม เอ็ม วี ด้วยแล้วก็เข้าไปที่ true music dot com ดาวน์โหลดอย่างถูกลิขสิทธิ์ค่ะ
รีบดาวน์โหลดกันเลยครับวันนี้ขอบคุณน้องเอมมากครับ
เลยพี่บิ๊กอย่าลืมดาวน์โหลดนะ
เรียบร้อยแล้วครับเออยังไงเปิดให้ทุกชั่วโมงแน่นอนขอบคุณครับน้องเอม
ขอบคุณค่ะพี่บิ๊กเจอกันค่ะพี
บายบายขอบคุณสวัสดีครับ
่ ค่ะสวัสดีค่ะ
คือฉันช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิด
เปิดใจไม่เปิดตัวครับจากน้องเอมด้วยครับขอบคุณทุกการรับฟังครับชั่วโมงนี้เดี๋ยวมีสัมภาษณ์